ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์อายะห์ที่ 136 อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
ความว่า พวกเจ้าจงกล่าวว่าเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์และสิ่งที่ถูกประทานลงมาอย่างเราและสิ่งที่ถูกประทานลงมาอย่างอิบรอฮีม อิสมาอีล อิสฮาก ยะกูบและบรรดาวงวาน และสิ่งที่ถูกนำมาให้แก่มูซา อีซาและสิ่งที่ถูกนำมาให้แก่บรรดานบีจากองค์อภิบาลของพวกเรา โดยที่เราไม่แยกการศรัทธาระหว่างคนใดในหมู่พวกเขา และพวกเราเป็นผู้สวามิภักดิ์ต่อพระองค์เท่านั้น คำอธิบายของอายะนี้ ท่านอบูฮุรอยเราะห์รายงานว่า ชาวคัมภีร์ยะฮูดได้อ่านอัตเตารอตด้วยภาษาฮิบรู และอธิบายมันเป็นภาษาอาหรับแก่บรรดามุสลิม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่าพวกท่านอย่าให้ความเชื่อถือชาวคัมภีร์ และอย่าได้ปฏิเสธพวกเขาทั้งหมดแต่พวกท่านจงกล่าวว่าเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์และสิ่งที่ถูกประทานลงมายังพวกเราโปรดดูซอฮีฮ์บุคอรีหะดีษเลขที่ 4125 อัลลอฮ์ทรงใช้ให้บรรดาผู้ศรัทธากล่าวตอบแก่บรรดายะฮูดและนาซอรอที่อ้างว่าพวกเขาอยู่บนทางนำว่าพวกเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์และสิ่งที่ถูกประทานลงมาอย่างเราคืออัลกุรอานที่ถูกประทานให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและสิ่งที่ถูกประทานลงมาให้แก่บรรดานบีและรอซูลก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นนบีอิบรอฮีมนบีอิสมาอีลนบีอิสฮากนบียะกูบ คำว่าอัลอัสบาตคือวงวานผู้สืบเชื้อสายจากนบียะกูบอะลัยฮิสสลามทั้ง12คน และหนึ่งในนั้นคือนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามและบรรดารกรากของพวกเขาเหล่านี้ที่เป็นนบีและรอซูลของอัลลอฮ์โดยที่เรื่องราวของพวกเขาบางท่านนั้นถูกนำมากล่าวไว้ในอัลกุรอานและบางท่านก็ไม่ได้ถูกนำมาเล่าให้ฟัง และสิ่งที่ถูกประทานลงมาให้แก่นบีมูซาคือคัมภีร์อัตเตารอชและถูกประทานให้แก่นบีอีซาคือคัมภีร์อินญีลคืออุมมะห์ของท่านนบีนั้นเชื่อและศรัทธาต่อบรรดารอซูลและบรรดาคัมภีร์ตามที่อัลลอฮ์และรอซูลได้ทรงกล่าวถึงพวกเขาโดยไม่จำแนกการศรัทธาระหว่างพวกเขาพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
لا نفرق بين أحد من رسله.
ความว่า เราไม่จำแนกการศรัทธาระหว่างคนหนึ่งคนใดจากบรรดารอซูลของอัลลอฮ์ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์อายะห์ที่285ดังนั้นหลักการศรัทธาหรือรุกลอีมานจึงระบุการศรัทธาในเรื่องนี้โดยใช้คำว่าเราศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์และศรัทธาต่อบรรดารอซูล หมายถึงเราเชื่อในบรรดาคัมภีร์และบรรดารอซูลของอัลลอฮ์ตามที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวไว้แต่ในด้านการถือปฏิบัตินั้นเราเอาข้อบัญญัติจากคัมภีร์อัลกุรอานและจากท่านนบีมุฮัมมัดซึ่งถือเป็นนบีและคัมภีร์ของประชาชาติยุคสุดท้ายจึงต่างจากบรรดาพวกยะฮูดและนาซอรอโดยที่บรรดาพวกยะฮูดศรัทธาต่อมูซาแต่ปฏิเสธต่อนบีอีซาและนบีมุฮัมมัดและบรรดาพวกนาซอรอศรัทธาต่อนบีอีซาและปฏิเสธต่อนบีมูซาและนบีมุฮัมมัดแต่บรรดาผู้ศรัทธาซึ่งเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดนั้นไม่ปฏิเสธในด้านความเชื่อต่อบรรดาคัมภีร์และบรรดานบีหรือบรรดารอซูลของอัลลอฮ์แต่อย่างใดท่านอิบนุญะรีรอัตตอบารีได้อ้างคำรายงานจากท่านกอตาดะห์ว่าท่านบิชบินมูอาซเล่าให้เราฟังโดยกล่าวว่ายะซีดเล่าให้เราฟังโดยกล่าวว่าซะอีดเล่าให้เราฟังจากกอตาดะห์ในถ้อยคำของอัลลอฮ์ในอายะนี้ว่าอัลลอฮ์ได้ให้บรรดาผู้ศรัทธานั้นศรัทธาและเชื่อมั่นต่อบรรดานบีและบรรดารอซูลทั้งหมดโดยไม่แยกการศรัทธาระหว่างคนหนึ่งคนใดจากพวกเขาโปรดดูตัฟซีร อัลตอบารีเล่มที่1หน้าที่568